Establishing battlefield control. Stand by. Battle control online. Objective received.
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่กับเกมยูริใน part ที่หกกันแล้วนะ ดูซิเราต้องทำอะไรมั่ง ให้ทำลายตรงนี้ ตรงนี้แค่บอกว่าน่าจะประมาณว่าเตือนไว้ เดี๋ยวมันจะยิงเรา งั้นเราก็ไปยิงมันก่อนเลย ไป คุ้มกัน คุ้มกัน มีเตือนตรงนั้นอีก ชึบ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 
Unit promoted.
ยิงมัน โอเค ไม่ยากไม่ยาก
Unit promoted.
เหมือนมีคนยิงเราอยู่เนี่ย
Unit lost. Unit promoted.
ไหนไหนบังอาจยิงดีนะ โอ้ พังยากแฮะ
Five minutes remaining.
อีกสี่นาที ไป ไปถล่มเลย ไม่มีเวลาแล้ว
Unit lost. Unit lost.
ถ้าเวลาหมดก็คือเราน่าจะแพ้เลย นะ
Four minutes remaining.
โอ้ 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 โอเค
Unit lost.
ได้แล้ว ได้แล้ว
Objective complete.
Object complete แล้ว
Battle control offline. Unit lost. Timer started. New mission objective received.
โอเคโอเค
Our base is under attack.
เราสร้างอะไรก่อนดี เมื่อกี้ เห็น
Unit ready.
บอมบาดิสมา
Building.
เอ่อ
Construction complete.
เอาไปกันก่อนแล้วกันนะ
Unit ready.
แล้วก็
Unit lost.
สร้าง
Training.
อะไรอะ มันแนะนำให้คนนี้เหรอ
Reinforcements have arrived.
อ๋อไม่
Training.
จะเอาคนบิน
Unit lost. Training. Training.
สบายใจกับคน บินมากกว่า
Unit ready. Training. Unit lost.
โอ้ยยิงอยู่นั่นแหละ เออ นั่นไงบอกแล้วว่าคนมัน มาเห็นไหม
Unit lost.
เป๊ะเป๊ะ
Our base is under attack.
โอ้โห
Unit lost.
นี่ก็ยิงจังเลย สักทีดีไหม ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยนะ
Building. Construction complete.
กันไว้ก่อน กันไว้ก่อน
Building. Unit lost. Building. Unit lost. Building.
สร้างด้วยความเร็ว แสงทุกคน
Unit lost.
เราจะไปด้วยความรวดเร็ว
Construction complete. Unit lost.
นี่ไง
Our base is under attack.
โอ้โห เยอะเยอะ มาเยอะ มาเยอะบอกเลย
Cannot deploy here. Building.
มีอะไรที่ลืมสร้างอีกไหม
Reinforcements have arrived. Unit lost.
ของกำลังเสริมมาแล้ว โอ้ มีที่ให้เรายึดด้วยนะ อ๋อเอา
Training.
นี่ดีกว่า
Unit ready.
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
Training. Unit ready.
คนบินน่ะมันยึดไม่ได้
Training.
เอ้ย มันสะกดจิตเราไม่ได้
Got a steady flow.
เอามาไว้แถวๆนี้แล้วกัน นี่
Pushing away.
มันมาจากไหนกันวะเนี่ย
Our base is under attack.
โอ้เราอึดเลยนะไอ้ตัวนี้ เอ่อ รถถังเรามีแล้ว
Building.
อันนี้เรามีแล้ว
On hold.
มีหมดแล้วนี่ว่า
Building. Construction complete.
งั้นขอลงรถถังเพิ่มเลยแล้วกัน เอา engineer engineer มา
Training. Unit ready. Training.
เท่าไหร่ดี เอามาซ่อมตรงนี้
Our base is under attack. Unit promoted.
อันนี้ ป้องกันแถวนี้
Steady as she goes.
Unit promoted. New construction options.
ก็ยิงจังเลย
Unit promoted.
เรียบร้อยครับ
Building.
อันนี้คืออะไรอ่ะ
Construction complete. Cannot deploy here. Unit lost. Our base is under attack.
เครื่อง บินโอ้ โอเค อย่างนี้นี่เอง
Unit lost. Building. Construction complete.
เดี๋ยวสร้างไอ้นี่ก่อน
Building. Cannot deploy here.
รถถังก่อน
Our base is under attack.
ไฟฟ้าเราจะไม่พอแล้ว
Building. Unit promoted.
สร้างไฟฟ้าเพิ่ม
Unit promoted. Building.
โอเค
Repairing.
Engineer Engineer มาซ่อมนี้หน่อย ซ่อมอันนี้ด้วยก็ได้
Got the plans right here. Need a repair?
แล้วก็เอากองกำลังคนเรามาใส่
Training. Unit ready.
แค่นี้ easy
Unit lost.
จัด
Training.
เรามีเวลา ห้าสิบ นาที นะ
Unit ready. Training. Training.
ในการที่เราจะต้องไป
Unit lost.
ทำอะไรกับมันเนี่ย เอา
Unit lost. Training.
ถล่มเหรอ
Unit lost.
หรือพังทั้งหมด
Training.
อ๋อใช่แหละ
Unit lost.
คงต้องไปถล่มมันแหละ
Our base is under attack.
ไป
Unit promoted.
โอ้มันก็เอาเรื่อง นะ
Paratroopers ready. Unit promoted. Structure garrisoned. Our base is under attack.
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา โอ้โห มาขนาดนี้
Our base is under attack. Unit lost. Unit promoted.
เรียบร้อย
Reinforcements ready.
เรียนโฟร์เมน กองกำลังเสริมมา แต่ว่าเรา
Training. Unit ready.
ใช้คนบินแล้วกัน สบายใจกับคนบิน
Training. Unit ready.
โอ้โห เร็วมากเร็วมากเดี๋ยว
Our base is under attack.
เดี๋ยว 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 ไม่เห็น ไม่เห็น
Repairing. Unit promoted.
พัง พังแล้ว
Unit promoted.
พังหมดเลย
Unit lost. Unit promoted.
โอเค ไม่เป็นไร
Unit lost. Unit promoted. Structure abandoned.
ยิงมันก่อน
Our base is under attack.
เอามากันไว้นี่ เอามากันนี่ไว้ กันไว้นี่ กันนี่ไว้ โอ้
Unit lost.
โอ้โห ปั่นป่วนสุดๆ
Repairing.
ไม่ได้ให้ได้ตั้งตัวเลยนะ
Training. Unit ready.
Unit ready. Unit lost.
ยิงมันยิงมันถล่มมัน
Training.
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
Unit lost. Training. Unit promoted. Training. Unit ready. Unit lost.
โอเค
Unit promoted.
รู้สึกเหนื่อย
Building. Construction complete.
Cover me.
Unit promoted.
น
Building.
ี่
Construction complete.
วางนี่
Building.
แล้วก็วางอีกวางเข้าไปเยอะๆนี่
Construction complete. Building. Construction complete.
เอามาไว้ตรงนี้เตรียมตัว มันไม่รอดหรอกนะมาอย่างเงี้ย
Unit lost. Our base is under attack.
ไม่ รอดใช่ไหม ขอมั่นใจหน่อยว่าไม่รอด
Building.
เอา
Unit lost.
เอาลงมามาเยอะๆก่อน
Unit promoted. Unit ready.
โอเค
Building.
เดี๋ยวเราจะใช้
Unit lost.
มันไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์ โจมตีนี่หว่าโถเอ้ย
Unit ready. Unit promoted.
โอเคไม่เป็นไร เอาแค่นี้ก็ได้ คนบินก็ได้ ไป
Unit lost. Unit lost.
รอดหรือเปล่านะ
Unit lost. Unit promoted. Unit lost. Unit lost.
มาไม่พักเลยนะ
Our base is under attack. Unit lost.
แรงซะด้วย ตัวแค่นี้ก็แรงจังเลย
Unit promoted. Unit lost.
อปจโถ
Unit promoted. Unit lost.
Pushing away.
Training. Unit ready. Unit promoted.
ไม่ต้องกด
Training.
ไอ้นี่ดีกว่า เอาไปวางไว้เฉยๆน่าจะโอเคกว่า
Our base is under attack. Training.
เหลืออีกโหครึ่งชั่วโมง
Training.
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
Training.
มีแต่ไงก็ต้องไปถล่มมันให้ได้อะ
Unit ready. Training. Training. Unit ready. Training. Unit promoted. Training.
เวลาในเกมมันจะไวกว่าเวลาจริงนะ คนไม่ต้องตกใจนะ
Unit ready. Unit promoted.
โห
Unit promoted.
ไป
Clear out the place.
ได้หรือเปล่านะ
Training. Unit lost. Unit lost.
คิดว่าจะถึงไหม
Unit ready.
ถ้าไม่ถึงจะใช้กองกำลังอันนี้แทนละ
Training. Unit lost. Training.
ได้สิ ได้สิ
Unit lost.
ได้ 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 ได้เออ
Training.
สวย สวยสวย
Unit lost. Unit lost.
He's got no place to hide.
Unit lost. Unit lost. Unit lost.
เออ นั่นแหละ สวย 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 เป็นอย่างที่คิด เป็นอย่างที่คิด
Unit lost. Training.
แล้วก็ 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 แล้วแล้ว
Training.
แล้ว แล้ว
Adjusting mirrors for optimal range.
เอา
The future's looking bright. Fully advised and briefed. A brilliant idea.
เอาอันนี้ เอานี้ เอานี้ไปยืนนี่ก่อน เอ้ย ไม่ใช่ไปยืน ไปถล่มมันก่อน เออ
Unit promoted.
นั่นแหละ นั่นแหละ แล้วก็ยืนตรงนี้ก่อน
Training.
แล้วก็เดี๋ยวเอาคนบินไปยิง
Unit ready.
ยิงรถ พวกนี้ให้เสร็จ
Unit lost.
แล้วก็
We're dying
Training.
เอาคนบินไป ถล่มมันจบ
Unit lost. Training.
Not enough fire.
โอ้ ไม่น่าเอาไปเลยวะ <laughs> เอาไปไม่รอด
Unit lost. Training.
เลยสักคน
Unit lost. Training. Unit promoted.
โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาคนบิน ไปแทนแล้วกัน
Unit ready.
ตรงนี้มันเอาเรือไปไม่ได้เนอะ
Training. Unit promoted.
ไม่ได้หรอก
Training. Unit lost.
เออ
Our base is under attack.
เออ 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 มันมาจากไหนวะ
Unit lost.
มาจากไหน วะ
Our base is under attack.
อ้า
Unit promoted. Unit lost.
โอ้โห ไวมากนะ ไวมาก ไวมากนะ
Building. Construction complete.
ไม่ทันได้ดูเลย
New construction options.
โอ้โห
Building. Low power. New construction options. Construction complete. Building. Construction complete.
เวลามันบีบรั้นเรามากนะตอนนี้
Building. Construction complete.
โอเค ไป
Unit promoted.
Complete light spec.
เอาคนบินไป ยิงมันนี่ยิงอันนี้ก่อนทีละลำ
Let's see what this can do.
Training. Unit ready. Training.
ถล่มมัน ถล่มมัน ถล่มมัน
Unit lost.
เรียบร้อยครับ ไป ลำต่อไป
Unit lost.
เอาให้หมด เอาให้หมด
Unit lost.
นั่นแหละ นั่นแหละ สวย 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 สวย
Unit lost. Unit promoted.
โห
Unit lost.
โอ้โห มันเยอะจังวะ
Unit promoted. Unit lost. Training. Unit lost. Unit promoted.
I can go anywhere. Clear out the place.
โอเค
Training. Unit ready.
นี่นะ เราตั้งกอง กำลังไว้ตรงนี้ยังไงมันก็ไม่รอด
Unit lost. Training.
ไม่รอด ไม่ รอด ไม่รอด
Unit lost.
เข้ามาไม่ได้ แล้ว
Unit lost.
มันหมดกำลังใจแล้วทีเนี้ย
Unit lost. Unit lost.
เหลือแต่เราเราจะไปยิงถล่มมันยังไงให้ทัน
Unit lost. Training. Unit promoted.
ต้องใช้เครื่องบินช่วยไหมอะไรอย่างงี้
Training. Unit ready.
น่าจะต้องมีเครื่องบินช่วยนะ เอาเป็น
Unit ready. Training.
อื ม
Unit lost. Unit ready.
Complete light spec.
Unit lost.
Eyes open.
Unit lost.
เอาเป็นจรวดดีกว่าจรวดช่วย
Building. Construction complete. Unit promoted. Building.
แค่คนบินอาจจะไปไม่รอด
Construction complete. Unit promoted. Unit lost. Construction complete.
โอเคโอเค เรียบร้อยครับ
Building. Unit ready.
ขอจรวดแบบดีที่สุด
Unit ready.
ก็มีอยู่แค่คันเดียวอะ
Unit ready.
โอเคพอยัง
Armed and ready.
พอแล้วก็
Unit ready.
Rising to the challenge.
ไป บุกเลย
Let's see what this can do.
What do you got? Red skies in morning?
Unit promoted. Unit lost.
มาดูกัน จะรอด ไหมจะรอดไหม
Unit lost. Unit lost.
โอ้
Unit lost.
โห
Psychic amplifier destroyed.
easy กว่าจะคิดหรือ เปล่านะ
Objective complete.
อ้าว ชนะแล้วเหรอ
Unit lost.
Unit lost. Unit lost.
มีอะไรอะ มี อะไรอะอะไรอะ
Unit lost.
อะไรอะ
Unit lost. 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 Unit lost.
หมดเกลี้ยง
Unit promoted.
แล้ว Object Complete แล้วอะ แล้วยังไงต่อ
Unit lost. Ore miner under attack.
เอ้า หมดฐานเลยหมดเกลี้ยงเลย
Unit lost.
ไม่เหลือ อะไรเลย
Low power.
นี่มันนิวเคลียร์ระดับแรงเลยนี่หว่า
Unit lost.
โอเค จบไปแล้วนะครับสำหรับ part ที่หก โอ้โห ไวมาก เดี๋ยวยังไงทุกคนติดตามต่อ part หน้านะครับสำหรับ part นี้ สวัสดีครับ